ดียามเช้า สายๆ ตรงนี้ไหม
เอิ้นกันไปบ้าน
สวัสดีครับ ได้ตัวแล้ว
ตอนนี้พูดแล้วนี่
หายใจแบบนี้ไม่ได้นะคะ
นี่ นิ่ง นี่นะครับ
1 ชั่วโมงผ่านไป
นั่นหลานกับน้อง นี่นะครับบ้าน นี่ครับหลังนี้นะครับ บ้านในหนุ่มโรงงาน เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง หลังที่สอง สีฟ้า น้องบอสเข้ากล้องปะ ยกมือดิ ยิ้มดีๆ มาดูปูย่า นี่ครับมืออาชีพ
28 นี่ค่ะ
อู้ เยอะแยะ มากมายก่ายกอง
มืออาชีพพะนะ <laughs>
นี่ครับ
มืออาชีพ
อันนั้นคือมันมีบ่คือ
ยับไปเลยยาย
เสียมเด้หนิง มองเสียมเด้ เสียมเด้ เสียมเด้ เอามันเล่นให้หยังนั่นน่ะ
เฮ้ย มือบาดเด้อ มือบาดเด้อ
นี่สับมือเจ้าของเลย
เอาคือบ่มีหู
ที่จะไงกบเถอะดิง
แต่
นั่นน่ะ
บ่แม่น
ข้างล่างไหม
มันบ่เป็นจังซั่น
ไหน เนี่ยนะ
เออ เออ ถือพอลุงด้วยนี่ เอา เอา
มันคือดังบงสัตว์
เฮ้ย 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 กบเถอะวะ
น้ำหมอกเนี่ยเหลี่ยม น้ำหมอก
กลนปู กลนปู
คนละหู คนละหูก่อนเลย
โอเคครับ นี่ครับ กลนเข้าไป แม่งเดือกเถอะ
ตกพวงแล้ว เอาเห็นตัวปูปะ
ตกโผงแล้วสรุปว่าอยู่
อย่ามาทั้งสั้น มักไม้นึง
เอามันก็ตกโผงแล้วมันเห็นตัวเนาะ
นี่จบไปเลย
เดี๋ยว
แต่อีกอ่ะ
ผมเขียวก้นไหนแน่
โอ้คนบ่ได้วัด
ตัวปูอยุ่ไอ
พูดนะ
ตัวปูวัดนั่นนี่
พูดทางไหนนน
เอาจก นี่หนึ่งเฮาเศร้าแฮงแท้นี่
แต่มันบ่มีหู
นานได้อีหลีแล้วเนี่ย
ตัวเมีย
นี่
ตัวเมียเป็นยังไง
นี่ มีเฮีย ข้าก็ไปตกป่า ไป ใส่คุใส่คุโอ้ ได้หลายตัวเลยเนี่ย
อันนี้เรียกมีบอลน่ะ
เติมมาอีกแล้วครับ ลูกปูพันปู
อันนี้บอลนี้ อันนี้ออกแล้ว
ไหนมาหาหู
โอเคครับ
หาห้องคนที่กดได้ติลูก
เท
เทเอาไป
นี่ครับบทสรุปสุดท้าย
เทไป
โอ้โหรถตับ
นี่
ไม่กินตุ่มไป
ตะกี้
ป่า ไซส์ที่แตกต่าง
มันก็มีแต่ดินนะ มึงบอกยาสู้ว่ามึงสู้คนได้โลด
ไปบอกไม่ซื้อมาคน
ว่าเสียเด้อ
แล้วที่มาทางใดครับเบิ้ง
แล้วสิย่องตัว
ยาคนใดนะ
เจ้าเล็ก
โอ้ของบอลชัด
ว่างันมาแม่ล้างถ้วยแม่ครับ
ไม่กี่ตุ่มไหมต้องสับ
อ่ะบทสรุปท้าย
น้องบอสปะ
ว่าเอาเงินไหนเขาดอก
เออ
บ่ให้ดอกยาบ่ให้ดอกขอบคุณค่ะ
ไปกลับกัน
ตอนนั้นแน่ ไปเอาเหล็กมาส่งนี้แหลม
อ๋อเด็กคีบเหรอ
เหล็กกิน แล้วอย่ามาแงะที่ดินเราจะเตรียมเรา
เด้อ กลับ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  อู้ อู้ ไป